สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ <laughs> อยู่ที่คาเฟ่ อะไรสักอย่างนี่แหละผมจำชื่อไม่ได้ นะครับวันนี้มีเมนูเด็ดมาแนะนำเรารีวิววันนี้ มีคาเฟ่มีที่เดียวในศรีสะเกษครับ มีเมนูป่นครับมีเมนูป่นเมนูป่นนะครับมีเมนูป่นแล้วก็มีข้าวผัดนะครับวันนี้มานั่งทำงานนะครับเมนูโปรดของคนอีสานเลยก็คือป่นครับป่นเป็นอะไรที่เป็นอาหารคู่วิถีชีวิตของคนอีสานของคนไทยมายาวนานแต่ว่าป่นน่าจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับถ้าใครมีโอกาสก็นอกจากมีกาแฟที่ บริการที่มีรสชาติที่เป็น original ที่เป็นรสชาติสากลที่สามารถที่จะ เข้ามาชิมมารับบรรยากาศก็สามารถที่จะสั่งอาหารทานได้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน ปาลิต้าปาลิต้านะครับปาลิต้าอยู่ที่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับถ้ามาที่เส้นราชภัฏศรีสะเกษเนี่ยก็ตรงมานิดนึงก็จะอยู่แถวร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับเล็กๆแต่ว่าบรรยากาศยิ่งใหญ่ด้วยความอบอุ่นนะครับก็ถ้าใครผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะมาทานข้าวด้วยกันได้แล้วก็มาคาเฟ่มานั่งทำงานที่ผมยังชอบมาทำงาน มา ชอบบรรยากาศสงบสงบนี่ก็สามารถที่จะมานั่งรับประทานด้วยกันได้นะครับก็อย่าลืมผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้มากินข้าวด้วยกันเดี๋ยวกินป่นก่อนนะครับ มา